คุณรู้ไหมว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงห้ามเด็กไม่ให้เล่นกับไฟ คุณก็คงพอรู้แหละ แต่คุณคงไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างที่ผมเจอ คุณเคยเกือบตายเพราะไฟไหมครับ ผมเคย วันนั้นเป็นวันปิดเทอมหน้าร้อนแบบนี้นี่แหละ ผมอยากเล่นบีบีกันกับเพื่อน ประจวบกับที่บ้านมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง ใหญ่พอที่จะเล่นกันสนุก แต่ปัญหาก็คือมันรกมาก รกรกต้นไม้ต้นหญ้าขึ้นสูงเต็มไปหมด พวกไมยราบหนามต่างๆ ก็เต็มพื้น ขืนฝืนเข้าไปเล่นจริงๆ หมอบหมอบซ่อนๆอยู่ ได้จ๊ะเอ๋กับงูแน่นอน ผมเลยบอกกับเพื่อนว่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปตัดหญ้าให้ก่อนละกัน ตกเย็นวันนั้น ผมใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวรองเท้าบูทถุงมือผ้า แล้วก็ยกเครื่องตัดหญ้า เติมน้ำมันจนเต็มถังไปที่สนาม เอาของลง ตัดหญ้าอยู่สามวัน เรียบร้อยใช่ไหม เฮ้อ ไม่เสร็จสักที ก็หญ้ามันเยอะ หลายครั้งก็มาพันที่ใบตัดต้องหยุดเครื่องวางลงกับพื้นแล้วเอาหญ้าออกทำให้การตัดมันช้าช้าไหนจะเศษหญ้าที่ตัดไปแล้วอีก ต้องเอาคราดมาดึงออก แล้วก็เศษใบต้นไผ่ที่ปลูกไว้เป็นอาณาเขต กวาดยากมากเฮ้อเดือนหนึ่งจะเสร็จไหมเนี่ย คงไม่ได้เล่นแล้วแหละ ขณะที่กำลังเซ็งอยู่นั้น ผมก็ปิ๊งไอเดีย สุดจะบรรลัย อ่า ใช่ คุณฟังไม่ผิดหรอก ตอนแรกก็คิดว่ามันจะดี แต่สุดท้ายมันวอดวายสิ ซึ่งไอเดียนั้นก็คือ จุดไฟเผา <laughs> ผมไปเอาไฟแช็กมาเริ่มจุดจากกองเล็กๆก่อน แล้วก็ย้ายไปกองที่ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น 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 จนท่วมหัว ตอนนั้นยังมั่นใจว่าเอาอยู่ แต่เผอิญมันดันมีใบไผ่ใบหนึ่งตกอยู่ข้างๆกองที่กำลังเผา ซึ่งมันมีส่วนที่แตะต่อไปยังไผ่อีกใบหนึ่ง และอีกใบหนึ่ง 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 เชื่อมไปยังกำแพงต้นไผ่ เอ่อ คุณพอจะเดาออกแล้วใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ครับ บอกได้คำเดียวว่า วอดวาย ขณะที่กำลังเผาอยู่ ใบไผ่ใบนั้นก็ลุกติดไฟ แต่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 ตอนนั้นผมไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะคิดว่าแค่ไผ่ใบเดียว เดี๋ยวมันก็ดับ แปลกใจด้วยซ้ำที่มันติดไฟไวมาก อ๋อ เพราะว่ามันแห้ง กำลังจินตนาการถึงโครงสร้างของใบไผ่อยู่ พริบตาเดียวเท่านั้นแหละ มันลามไปที่ใบที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ตีวงกว้างขึ้น ผมเห็นท่าไม่ดี รีบวิ่งไปเอาคราดมาเขี่ยใบไผ่ที่ยังไม่ติดไฟและติดไฟ ห่างออกจากกันไม่ให้เป็นเชื้อไฟ แต่ไม่ทัน ไฟมันลามกระจายออกทุกทิศทาง ผมเลยรีบวิ่งไปเอาน้ำที่เตรียมไว้สามถัง ปริมๆ กลับมาราดใส่ แต่ก็ดับได้แค่บางจุดไฟยังคงลามไปเรื่อยๆ ขณะที่ผมไม่ย่อท้อ พยายามเกลี่ยใบออกจากกัน ทั้งร้อนทั้งตื่นตระหนก เสียงใบไม้แห้งที่ถูกไฟเผาดังกรอบแกรบสนั่นหวั่นไหว ผมเงยหน้าขึ้นมาอีกที ปรากฏว่าเห็นตัวเองอยู่ท่ามกลางกองไฟ ไฟกำลังล้อมรอบผมอยู่คุณลองจินตนาการเส้นวงกลมแล้วคุณอยู่ตรงกลาง น่ากลัวมาก คำว่าตายผุดขึ้นมาในหัวผมภายในเสี้ยววิ ไม่นะ ผมยังไม่อยากตาย ยังมีเกมอีกหลายเกมที่ผมยังอยากเล่นอยู่ แต่โปรด ผมรีบสอดส่องสายตาหาทางออก จนเจออยู่จุดหนึ่งที่ไฟมันลามไม่เยอะ ตอนนั้นไม่คิดอะไรแล้ว ผมรีบกระโจนสุดแรง กระโดดข้ามกองไฟ แล้ววิ่งต่อสุดชีวิตออกมา จนอยู่ในระยะปลอดภัย พอได้สติ ผมรีบโทรหาดับเพลิง รถดับเพลิงมากันสองคันช่วยกันดับใช้น้ำเยอะมาก ฉีดอยู่ครึ่งชั่วโมงกว่าจะดับ แล้วฉีดต่ออีกครึ่งชั่วโมงบริเวณรอบๆ เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่ลาม นี่แหละนะ ที่เขาว่าอย่าเล่นกับไฟ เพียงแค่ไม้ขีดไฟก้านเดียว ก็สามารถขยายลุกลามเป็นไฟป่าได้ แต่ถ้าคุณต้องการเล่นกับไฟจริงๆ โดยที่ปลอดภัยแน่นอน และไม่รบกวนใครด้วย ผมขอแนะนำนี่เลยธาตุไฟ ห้า ดาว อเล็กคิโน ตัวละครใหม่ Genshin Impact patch สี่จุดหก อเล็กคิโน หรือ The Knave เป็นถึงผู้บริหารลำดับที่ สี่ ของฟาตุย นักการทูตที่เงียบขรึมและเย็นชา ท่านพ่อที่เด็กๆในบ้านแสนอบอุ่น ต่างหวาดกลัวและคอยพึ่งพิง
ว้าว โคตรน่าสนใจ แต่แอดปุ๊กเล่นไม่เป็นอะดิ
เล่นเกมไม่เก่งก็เล่นได้นะ ตอนนี้เพิ่มระบบใหม่ช่วยสอนคนเล่นใหม่ แบบละเอียดยิบเกมเล่นสบายๆ ไม่ต้องแข่งกับใคร สนุกสนุกไม่มีเบื่อเลย แถมยังมี puzzle ปริศนาซ่อนอยู่เต็มไปหมดแก้ได้เพลินๆ ระหว่างสำรวจแผนที่ต่างๆ
เราก็เล่นมานานแล้วเหมือนกัน เห็นเขาว่ามีบอสใหม่ด้วย ชื่อ The Knave
ว้าว
ว้าว
และตู้แบนเนอร์ กาชา ตัวละครที่รออยู่ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครใหม่อเล็กิโน ห้า ดาว และตัวละครลีลัน ลีนี่ ห้า ดาว ว้าว น่าเล่นมากเลยใช่ไหมล่ะ มาเล่นด้วยกันสิ จะได้ไปช่วยจัดการ The Knave หรือถ้ายังไม่เก่งพอ เราไปทำอย่างอื่นด้วยกันในเกมก็ได้นะ จะจิบน้ำชา ทำอาหาร ตกปลา ว่ายน้ำ ล่อนเวหา ก็ไปด้วยกันได้หมดเลย ว้าว
ใครที่กำลังตามหาเกม Open World ดีๆ ที่มีเนื้อเรื่องสนุกตัวละครสวย หล่อ และสามารถเล่นได้ชิวๆเรื่อยๆ เราขอแนะนำนี่เลย เล่นได้หลากหลาย ออกไปข้างนอกก็เล่นในมือถือได้ หรือไปเที่ยวพกแค่ iPad ไปก็เล่นได้ และยังรองรับทั้ง iOS Android พี ซี Console PlayStation สี่ และ ห้า ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านใต้ description อย่าลืมโหลดกันมาเล่นเยอะๆนะ